بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم في الدارين آمين พูดถึงเรื่องความกังวลทุกคนมีความกังวลมากมายไปหมด ตื่นเช้ามาก็กังวล ในสิ่งที่เราจะทำ ในสิ่งที่เราจะเหนื่อย เสร็จหรือไม่เสร็จ ได้หรือไม่ได้มันเป็นวิถีชีวิตของเรา วันนี้จะมีเราจะมาเรียนรู้กันว่าถ้าจะกังวลแล้วนั้นขอเพียงแค่กังวลเพียงแค่เรื่องเดียว แต่สิ่งอื่นนั้น จะดี ไปทั้งหมดเลย เป็นหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรายงานโดยท่านอับดุลลอฮ์ อิบนุมัสอูดท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันยะอะลัลฮุมูมะ ฮัมมันวาฮิดัน ใครก็ตามที่ได้ทำให้ความวิตกกังวลต่างๆของเขานั้น ฮัมมันวาฮิดันให้เป็นความวิตกกังวลเพียงแค่เรื่องเดียวที่เรากังวล ในหัวเราที่เราเครียดที่เรากังวล ในหัวเรานั้นให้มีแค่เรื่องเดียวนะ ทำให้เป็นเรื่องเดียวอะซึ่งจริงๆแล้วนั้นมันหูมูมคือมันหลายๆเรื่อง เรื่องลูกเรื่องสามีเรื่องงาน เต็มไปหมดเลยนะแต่ขอว่าให้มันเหลือเพียงแค่สิ่งเดียว ให้กังวลเรื่องอะไรล่ะ ฮัมมุอาคิเราะติฮีให้กังวลในเรื่องของอาคิเราะห์ของเขา ว่าสิ่งที่เราทำนั้นมันตอบโจทย์ไปอาคิเราะห์ไหม สิ่งที่เรากังวลในขณะนี้ที่เราจะเหนื่อยที่จะลงแรงต่อไปนี้นั้น มันให้ความคุ้มค่ากับเราเป็นเม็ดผลบุญเป็นเม็ดบุญในอาคิเราะห์เป็นเนื้อนาใบบุญในอาคิเราะห์นั้น เท่าไหร่ ทำนี้เป็นบุญไหมเป็นผลบุญไหม สิ่งที่เราทำนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงพอพระทัยไหมอันนี้คือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ นั้นให้อยู่กับสิ่งนี้สิ่งเดียวอะ สิ่งที่เราจะทำสิ่งที่เราจะเหนื่อยมากมายแต่ขอให้มันกังวลเพียงแค่เรื่องเดียว จะเสร็จหรือไม่เสร็จได้ไม่ได้ได้เท่าไหร่เรื่องเรื่องเรื่องรองนะ ถ้าหากว่าเราได้ปรับองศาปรับโฟกัส ในหัวใจเราในความคิดเราเนี่ย ให้อยู่กับเรื่องเดียวคือเรื่องของอาคิเราะห์ ทำไปแล้วอัลลอฮ์พอใจไหมทำไปแล้วผลบุญไหม หรือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะไปแมทกับผลบุญอัลลอฮ์ได้อย่างไร ใครทำแบบนี้นะ กาฟาฮุลลอฮุซาอิเราะห์อัลฮุมุมอัลลอฮ์จะดูแลจะให้ความพอเพียง จะช่วยเคลียร์ ซาอิเราะฮุมุมความกังวลต่างๆของเขาที่มีอยู่เนี่ยเรื่องลูกเรื่องสามีเรื่องงาน อะไรต่างๆนั้นนะอัลลอฮ์จะช่วย ดูแลให้ ให้ง่ายให้สะดวกให้สำเร็จให้ดีอ่ะ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญกับวิถีชีวิตของเรานะ ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องเหนื่อยมากจนเกินไปเพียงแค่ปรับองศาความคิดของเราเนี่ย ในสิ่งที่เราจะก้าวเดินสิ่งที่เราจะเหนื่อยนั้นให้มันปรับมาว่าไอ้สิ่งที่ทำนั้น มันตอบโจทย์อัลลอฮ์ไหมตอบโจทย์อาคิเราะห์ไหมเป็นเนื้อนาใบบุญไหมทำก็ต่อไปถ้ามันยังไม่ใช่ก็ปรับมาให้ใช่ แต่ในทางตรงกันข้ามนะว่ามันตะชะอะบัตบิฮิอัลฮุมุมใครก็ตามที่ความวิตกกังวลของเขานั้นกระจัดกระจายออกไป คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้ตอบโจทย์คนนั้นจะพอใจไหมคนนี้จะพอใจไหมในสิ่งที่เราได้ทำ จะตอบพยายามที่จะตอบโจทย์ของคนเกือบเกือบทุกๆคน มินอะฮวาลิดดุนยา ซึ่ง เครียดกังวลกับเรื่องในดุนยานี้ไม่ได้ไปอาคิเราะห์เลยจะได้จะไม่ได้จะเสีย ก็เพียงแค่มันติดเพียงแค่ในโลกนี้อย่างเดียวเลย คนจะพอใจไม่พอใจ ผลมันจะเกิดขึ้นอะไรล่ะลัมยุบาลิลละ อัลลอฮ์จะไม่ใส่ใจเลยไม่ได้ให้ความสำคัญเลย ฟีไอฮาลาเกน ในศัพท์ คือฟีไอวาดียะเอาดียะนะ ฟีไอวาดียะเตน ไม่ว่า ฮาลากานะอัลลอฮ์จะไม่ใส่ใจเขาเลยนะว่าเขาจะอยู่ในหุบเหวของความวิบัติใดๆก็ตาม เขาจะตกอยู่ในวิบัติใดก็ตามอัลลอฮ์ก็ไม่ใส่ใจนะคืออัลลอฮ์ไม่ช่วยไม่ใส่ใจก็ปล่อยให้เขาเผชิญกับสิ่งนั้นอาจจะได้หรือไม่ได้แต่ว่ามันแลกมาความยากลำบากในชีวิตและครั้งบทที่มันจะเสียนะมันก็เสียไปได้ง่าย นั้นรายละเอียดในเรื่องนี้นั้นเป็นอย่างไรเรามาดูรายละเอียดกันนะ ฟะกัดญาอะฟีสุนะนีอบีอิบนุมายะห์ ได้มีรายงานมาใน สุนันของท่านอิบนุมายะห์ ฟีสุนันิฮีในสุนันในใน ในหนังสือตำราที่ท่านได้รวบรวมหะดีษต่างๆมาไว้ อานิบนี อันอับดุลลาฮิบนุมัสอูดรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นหะดีษที่รายงานมาจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูด กล่าว ท่านอับดุลลอฮ์ อิบนุมัสอูดได้กล่าวว่าเราอันนะอะลัลอิลมิ หากว่าผู้รู้ หากว่าเราผู้รู้ ซอนะโออัลอิลมิ ได้พยายามรักษาความรู้ รักษาความรู้ได้อย่างไรนะ ไม่ใช่ท่องนะ คนรู้รักษาความรู้คือทำตามความรู้นั่นคือการรักษาความรู้นะอันนี้หลักที่มีความสำคัญ ถ้าหากว่ารู้แล้วไม่ปฏิบัติตามความรู้ความรู้มันก็จะละลายไปความรู้มันก็จะไร้ประโยชน์ สิ่งที่ท่องมามันก็จะไร้ค่า นั้นท่านได้กล่าวว่าหากว่าผู้รู้นั้นได้พยายามรักษาความรู้โดยการปฏิบัติตามสิ่งที่รู้ วะวะฎอูฮุ อินดะอะฮละอะฮละ อะฮลิฮิและได้วางความรู้นั้นณผู้รู้ หน้าที่ของผู้รู้คือปฏิบัติแล้วก็บอกคนอื่นนั่นคือวางความรู้ไว้แบบนั้น ลาซาดูบิฮีอะฮลาซะมานีเขาจะเป็นนาย เป็นหัวหน้า นะ บิฮีด้วยกับความรู้อันนั้น อะฮละซะมานีฮีคนที่อยู่ในยุคของเขา อัลลอฮ์จะให้เขาเป็นนายเป็นผู้นำเป็นคนที่มีเกียรตินี่คือความหมาย ถ้าหากว่า คนรู้นั้นอยู่ในวิถีของผู้รู้ ปฏิบัติบอก นั้นให้อยู่พยายามสิ่งนี้เรารู้แล้วนั้น ลักษณะของเราในการเดินในการพูดในการปฏิบัติของเรามันต้องต่างกับคนทั่วๆไป อย่าให้ทำเหมือนคนทั่วๆไป นั้นท่านได้กล่าวว่าหากผู้รู้นั้นได้ รักษาความรู้และวางความรู้ไว้ กับ ผู้รู้ เขาจะเป็นนาย นั่นคืออัลลอฮ์จะให้เขามีเกียรติ วะลากินนะฮุมแต่ถ้าว่าเรื่องเศร้าคือผู้รู้นั้น บาซาลูฮุลิอะฮลิดดุนยา ได้แบ่งปันความรู้ให้กับชาวโลกนี้ คือได้ คุกคีกับผู้คน ลียานาลูบิฮีมินดุนยาได้ขีดเส้นใต้นี้ไว้เพื่อที่เขาจะได้รับ ผลประโยชน์ในโลกดุนยานี้ นั้นผู้รู้ วางความรู้ไว้คือความรู้ของเขานั้นมันคู่ควรกับอาคิเราะห์ไปอาคิเราะห์ให้ผู้คนไปอาคิเราะห์ตัวเขาไปอาคิเราะห์ทิศทางเดินของเขาไปอาคิเราะห์ แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาได้หว่านความรู้หรือได้วางความรู้นั้นหรืออะฮลิดุนยา กับคน ชาวโลกทั่วๆไป ลียานาลูบิฮีมินดุนยาฮูเพื่อที่จะ ได้รับผลประโยชน์ในโลกดุนยานี้จะเป็นเกียรติ เป็นผลประโยชน์ใดๆก็ตามทำในโดยอาศัยความรู้ของเขานั้น บิฮีเนี่ยบิลอิลมีนะเขาอาศัยความรู้นั้น หว่านความรู้ให้ความรู้ <coughs> เพื่อผลประโยชน์ในโลกดุนยานี้ ฟาฮานูอะลัยฮิม ผู้คนนั้นก็จะดูถูกเขา จะไม่ให้ความสำคัญกับเขาเกียรติที่จะมีอยู่มันไม่มี นั้นเราผู้รู้ หน้าที่เราคือตัวเราเองตัวผู้คนนั้น พยายามเดินมาในทิศทางที่ไปอาคิเราะห์ นั้นท่านได้เกริ่นคำนี้มานะเสร็จแล้วท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดก็ได้กล่าวว่าซะมิอตุนบียะกุมศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉันได้ยินนบีของพวกท่านคือท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูลได้กล่าวว่า มันยะอะลัลฮุมูมะฮัมมันวาฮิดันใครก็ตามที่รวบรวมความกังวลของเขาเพียงแค่เรื่องเดียว ฮัมมะอาคิเราะติฮิคือ ความกังวลในอาคิเราะห์ ไปอาคิเราะห์สิ่งที่ทำไปอาคิเราะห์ได้อย่างไรตอบโจทย์ได้กี่เปอร์เซ็นต์ กะฟาฮุวะฮูฮัมมะดุนยาฮู ความกังวลในดุนยาของเขานั้นอัลลอฮ์ความกลัวความวิตกกังวลในดุนยาของเขาเรื่องของเขานั้นอัลลอฮ์กะฟาฮูคืออัลลอฮ์เนี่ยจะทรงให้ความดูแลปกปักรักษา อัลลอฮ์ช่วยเคลียร์ให้จัดการให้ให้ดี แต่ในขณะเดียวกันวะมันตะชะอะบัตบิฮิอัลฮุมุม ใครก็ตามที่ความวิตกกังวลต่างๆของเขานั้นได้กระจัดกระจายอย่างนั้นอย่างนี้คิดเข้ามารกสมองเต็มไปหมดเลยยามเช้ามา ฟีอะฮวาลิดุนยากังวลอยู่กับสภาพการต่างๆในดุนยานี้อย่างนั้นอย่างนี้กลัว กังวลเรื่องของดุนยานี้จะลำบากในดุนยานี้อย่างนั้นอย่างนี้ พยายามคิดเพียงแค่ในเรื่องของดุนยาเนี่ย ลัมยูบาลิลละอัลลอฮ์จะไม่ใส่ใจนะฟีอายีอาลียเตน ว่าไม่ว่าลำธาร วาดีใดก็ตามหาแล้วก็ที่เขาจะเสียหายที่เขาจะได้รับความวิบัติ เขาจะวิบัติยังไงอัลลอฮ์ก็จะไม่ดูแลไม่ใส่ใจจะได้ไม่ได้อัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือเขา เขาก็จะลำบากมากก็จะเหนื่อยมาก แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมานั้นมันไม่ได้คุ้มค่าเลยคุ้มค่าเลย นั้นรายละเอียดในเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะ ความหมายก็คือฟะมันญะมะอะฮัมมะฮุวาฮิดันใครก็ตามที่ทำให้ความกังวลของเขาอยู่เพียงแค่เรื่องเดียว วะฮุวะริฎัลลอฮุอัซซะวะญัลละอันฮุฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์คือให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูคือแสวงหาความพึงพอใจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งโลกนี้และโลกหน้า คิดเรื่องเดียวสิ่งที่ทำมันหลายร้อยหลายประการเนี่ยแต่ว่าให้มันกลับไปเรื่องเดียวว่าอันเนี้ยอัลลอฮฺพอพระทัยไหมไปอาคิเราะห์ไหมหรือไปกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าใครที่มีความคิดแบบนี้ มันช่วยให้เขานั้นได้คลายได้สลัดสิ่งที่มันไม่ใช่ออกไปเนี่ย จะคิดจะทำจะอะไรก็ตามให้อยู่กับเรื่องนี้ คนที่จะได้คืออะไรกะฟาฮุวะฮุตะอาลาฮัมมัดดุนยาอัลลอฮ์จะดูแลจะจัดการจะเคลียร์ความกังวลของเขาในโลกดุนยานี้ให้ ให้สำเร็จให้ลุล่วงให้ดี วะญะอะลัดดุนยาและอัลลอฮ์จะทรงบันดาลให้เรื่องของดุนยาเนี่ย รอกิมาตัน เป็นสิ่งที่ รักเขา ผู้คนสิ่งต่างๆความดีโอกาสต่างๆนั้นรักเขาพยายามที่จะมาหาเขา ความหมายคือคอที่มาตันละมารับใช้เขามาช่วยเหลือเขา วะฮุวะไซยิดุลอะลัยฮิมโดยที่เขานั้นเป็นไซยิดคือเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำของพวกเขา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญนะ พอเราโฟกัสกับเรื่องของอัลลอฮ์ตอบโจทย์เรื่องของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้เรื่องดุนยานี้มาโดยเราไม่ต้องเหนื่อยแรงไม่ต้องอะไรมาก อัลลอฮ์จะให้ดุนยานี้มาช่วยเขามารับใช้เขา อัมมามันจะอะละฮัมมัดฮัมมะฮูอัดดุนยาอันหนึ่งส่วนคนที่ทำให้ใครก็ตามที่ ทำให้ความกังวลของเขานั้นอยู่กับเรื่องของดุนยาเพียงอย่างเดียว ฟัรรกัตฮูอัลอุมุรเรื่องราวต่างๆของเขาก็จะกระจัดกระจาย เรื่องต่างๆคือเรื่องดีๆนั้นก็จะกระจัดกระจายออกไปจากตัวเขา ว่ามัซซะกัต กอลบะฮู แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้สิ่งนั้น มาทำให้หัวใจของเขานั้นมัซซะกัตเนี่ย มัซซะกอศัพท์เดิมแปลว่าทำให้ ทำให้ขาดทำให้ฉีกก็คือทำให้หัวใจของเขานั้น มีความทุกข์ วะอันซัตทูคอลิกะฮูและทำให้เขานั้นลืมพระผู้สร้างของเขาคือทำให้ลืมอัลลอฮ์ โฟกัสอยู่กับคนอยู่กับดุนยานี้ตอบโจทย์ในดุนยานี้ให้คนพอใจให้สิ่ง ที่มันเกิดขึ้นตอบโจทย์กับเราในดุนยานี้ให้เสร็จในดุนยานี้ไม่ ปรับใหม่ให้ไปอาคิเราะห์อย่าให้มันเพียงตอบโจทย์เพียงแค่ดุนยานี้ วะกอยะตะฮูและทำให้เขาได้ลืม เป้าหมายของเขาอัลลาตีคูลิกอมินอัจลีที่เขาถูกสร้างมาเพื่อสิ่งนั้น เราถูกสร้างมาเพื่อไปอาคิเราะห์นะเราถูกสร้างมาเพื่ออิบาดะห์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราถูกสร้างมาเพื่อแสวงหาความพึงพอใจของอัลลอฮ์นะอันเนี้ยพอเราหมกมุ่นอยู่กับดุนยา กังวลอยู่กับเรื่องของดุนยาตอบโจทย์เพียงแค่เรื่องของดุนยามันทำให้เราลืมเป้าหมายอันนี้นะ ฟานาซียะอัลอาคิเราะห์ทำให้เขาลืมอาคิเราะห์ว่าทุกคนต้องตายในมีนรกในสวรรค์อยู่ข้างหน้านะ ว่ามาอาละฮูและที่พำนักของเขา นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนที่ เครียดกังวลกับทุกเรื่องเลย ให้มันตอบโจทย์กับเขาในโลกดุนยานี้มันเหนื่อยมันเครียดเสร็จแล้วมันลืมในอาคิเราะห์ อัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือเขา นั่นใครที่มีลักษณะดังกล่าวฟาลายุบาลิลลาฮุอัซซะวะญัลละอัลลอฮ์จะไม่ใส่ใจเขาเลยนะฟีอายิวาเดนมินเอาริยะติฮา ไม่ได้ใส่ใจเลยว่าลำธารว่าเหวใดหุบเหวใด ยะฮลิกุฮาซัลอับดุที่บ่าวผู้นี้นั้นจะวิบัติ ก็หมายความว่าจะเรื่องใดที่เขาจะวิบัติเรื่องใดที่เขาจะ เกิดความเสียหายกับตัวเขาอัลลอฮ์ไม่ใส่ใจเลยนะซึ่งมันจริงๆความวิบัติความผิดพลาด ในตัวเขาในเรื่องราวต่างๆของเขามันพร้อมที่จะเกิดขึ้นอัลลอฮ์ไม่ใส่ใจคือไม่ช่วยเหลือเนี่ยคือความหมาย ฟะมินฮุมส่วนหนึ่งจากคนที่อยู่ในขอบข่ายนี้นะ มันหาละกะบินมานคนที่ได้รับความวิบัติเพราะเรื่องของทรัพย์ ที่จะได้เรื่องทรัพย์อะไรมันก็ไม่ได้ขาดทุน วะมินฮุมมันหาละกะบินยะบุคคลใดบางบุคคลก็ วิบัติบินยะด้วยกับเกียรติด้วยกับตำแหน่งอย่าทำเอาหน้าเอาตาเอาเกียรติเอาตำแหน่งเพื่อจะได้สิ่งนี้ก็จะจมปักก็จะเสียหายอยู่กับสิ่งนี้ ว่ามันว่ามินฮุมมันหาละกะบินนิซาว่ามินฮุมวะมินฮุมบางคนเพื่อตอบโจทย์ เรื่องของทางเพศ มันก็จะเสียหายมันก็วิบัติกับเรื่องของทางเพศแหละ อันนั้นคือเรื่องราวต่างๆที่เตือนสติเราอยู่ตลอดเวลานะว่าชีวิตเราบางทีมันยากเกินไปก็เพราะว่าความฟุ้งซ่านใน ในความคิดของเราในตื่นเช้ามานั้นมันกังวลอยู่กับทุกเรื่องเลย เรื่องเดียวที่ไม่กังวลคือเรื่องอาคิเราะห์ก็ปรับใหม่ ปรับทิศทางความคิดเราใหม่ว่าให้มันให้กังวลอยู่กับเรื่องเดียวเรื่องอาคิเราะห์เนี่ยสิ่งที่ทำสิ่งที่จะเหนื่อยสิ่งที่จะก้าวเดินต่อไป ให้มันเกี่ยวพันกับเรื่องของอาคิเราะห์เสร็จแล้วอัลลอฮ์จะให้มันจบสวยจบดีเนี่ย นัสอัลลอฮ์ตะอาลาขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัยยะญะอะละฮัมมะนาฮัมมันวะฮิดันให้ความกังวลของเราอยู่กับเพียงแค่เรื่องเดียว วะฮุวะริฎอฮุอันนาฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์คือให้อัลลอฮ์ยินดีพอใจเราทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์อามีนยาร็อบบัลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน